Thank you ช็อกโกแลตนะจ๊ะ
ไม่ยังเกาะ
Thank you ช็อกโกแลต
เออ
อืม
พวกเข่าทาไปหมอนอิง ไปเอาผงสาหัวกับสบู่
เออ
อิงอ่อนไม่น้อง
โอ้ย
นะ
แม่สิว่าเหือมแตกหลาย
เปียกหมดแล้ว
โอ้ยเนาะข้างล่างนั่นก็คือสิบ่เปียกซ้ำข้างบนดอกมึงส่ง
บ่ บ่เปียกสตี้ทั้งที่ซักแล้วซักอีกกี่นี่
โอ้ยเนาะ ฮ้อนบ่จ้าฮ้อนบ่ ฟ้าเป็นเรื่องนี่คือฮ้อนคักแท้ อาบน้ำได้บ่ได้เนี่ย
จ้า
คุณน่ะ
เปียกสบู่มาถูแล้วเลย
<laughs> ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะเด้อ ค่ะอีลาการน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะบ่มีไผบ่ฮู้ดอก <laughs> แม่นบ่จ้าฉายากะลิงหน่อยล่ะจ้า
แบ่น้อยสันดอก
โอ้ยมันมีหลายฉายาแหม่
คือหลายสายาจ้ะ
จ้าแม่นผู้ใดตั้งให้ ผู้หนึ่งกะแบ่น้อยผู้หนึ่งกะลิงน้อย
จ้า
เดี๋ยวจังน้อยกับผู้นั้นผู้นี้มาตั้งให้
จ้าดีเบิดนั่นล่ะ
คนอีหยังเกิดมาสามสิบสามซื่อบุญ
คนผู้ดีเนาะ
เนาะ <laughs> ที่แรกนึกว่าแต่เพิ่นเหย้าอันนั้นรถเฮแล้ว
เออ
บ่เห็นมาช่วงเซ็กเศร้าแหม่
เออพนน้องก็ลูก
เออ
นี่เพิ่นกำลังไหลเข้ามาอยู่นี่
แม่น มวนบ่วังเศร้านั่นพี่น้องมวนบ่จ้าเทิงรถแห่เทิงวงใหญ่ เหงื่อแตกเหงื่อแตนเบิดแล้วเนาะบางส่งเนี่ยแต่หมอลำร้องซื่อๆก็ยังเหงื่อแตกเหงื่อแตนก็ย้อนพี่น้องเนาะเต้นรถแห่เทิงเต้นรถแห่เทิงเต้นหมอลำ
จ้า
อุ้ยก็สิว่าหนูฝอยหลายซะล่ะ ก็หยอกกันเนี่ยจักน้อยเนาะจ้าเนาะอีหลามาทางสารคามก็อบอุ่นคือเก่าล่ะจ้า
จ้าเมื่อคืนเหรียญยี่ใสจ้า
บ่ระบือพ่อ
มือนี้เด้
ว่าปี
ลองซื้อๆดีล่ะ
โอ้ยเนาะไปกันต่อกันแล้วกันค่ะเอากับพระมวนต่อตัวพ่อ
ไปใส่เยก เอ๊ะว่าสิไปต่อ
มาบอกติดขัดอยู่นี่พ่อสิว่าอีจะมวนจังได๋มันเว้าอีหยังอะ
กับงานเพลงแรกนะครับที่ สร้างชื่อเสียงให้กับเธอ งานเพลงนี้แต่งจากชีวิตจริงครับขังของงัวหอบฝันมาหลังหาน